ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา
ผมนายสุเด่นทวีทรัพย์ ชนะชัย รองผู้อำนวยการโรงเรียนปือใหญ่วิทยาบัลลังก์ จากประวัติของการรับราชการบรรจุครั้งแรกในวันที่ 1 กันยายน 2550 ที่โรงเรียนไพรบึงวิทยาคม และย้ายมาจากโรงเรียนไพรบึงวิทยาคมมาที่โรงเรียนหนองทุ่มศรีสำราญวิทยา ในวันที่ 2 เมษายน 2552 แล้วก็ได้สอบคัดเลือกเป็นรองผู้อำนวยการได้ และบรรจุแต่งตั้งในวันที่ 1 ธันวา 2565 ที่โรงเรียนปือใหญ่วิทยาบัลลังก์ ในเรื่องส่วนด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ผมได้ประชุมวางแผนเกี่ยวกับงานวิชาการกับท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ หัวหน้าฝ่ายทุกท่าน ได้วางแผนในการดำเนินงานในฝ่ายวิชาการ เพื่อได้ให้คณะครูได้มีตารางสอน นักเรียนได้มีตารางเรียน แล้วก็เป็นผู้นำทางด้านวิชาการ เพื่อให้คุณครูได้ทำการสอนนักเรียนเพื่อให้เกิดความรู้ เป้าหมายก็คือเก่งดี และก็มีความสุข ส่วนด้านการบริหารการจัดการศึกษา ก็ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม มีการประชุมทุกวันจันทร์ในคาบที่ 3 ที่ 4 ในเรื่องการจัดในเรื่องการบริหารในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการบริหาร เพื่อดำเนินการในสถานศึกษา ในการจัดการศึกษาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็ในด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ก็ได้นำนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน มาให้คณะครูได้ปรับเปลี่ยนวิธีการสอน ปรับเปลี่ยนแนวการสอนเทคนิคการสอนเพื่อลงสู่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้ และก็มีการเรียนแบบ Active Learning เพื่อให้ผลการเรียนผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ก็มีการ ประชุมผู้ปกครอง แนะนำแนวทางความประพฤติ ให้ รายงานผล ในเรื่องของพฤติกรรมนักเรียนให้กับผู้ปกครอง เพื่อเป็นการแก้ปัญหา ในเรื่องของการจัดการศึกษา เพื่อให้ผู้ปกครอง ได้ช่วยเหลือดูแล เด็กนักเรียน ร่วมกับคณะครูร่วมกับทางโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้ จบการศึกษา ตามแนวทางของการจัดการศึกษา เพื่อเป็นการดูแลให้นักเรียนทุกคน บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ส่วนการพัฒนาตนเองและวิชาชีพก็ได้เข้าการอบรม ใน หน่วยงานต้นสังกัดอบจ. องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้จัดการอบรม แต่ละครั้งก็ได้เข้าร่วมอบรม แล้วก็นำการอบรมนี้ไป พัฒนา องค์กรพัฒนาคณะครูเพื่อ พัฒนานักเรียน และวิชาชีพในเรื่องของ การพัฒนาวิชาชีพอะไรต่างๆ แล้วก็เป็น ผู้นำในเรื่องของการทำ PLC เพื่อแก้ปัญหา ในเรื่องของการบริหารเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของการเรียนการสอน ให้กับ คณะครูและนักเรียนเพื่อให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตามเป้าหมายของการจัดการศึกษา ส่วนประเด็นท้าทายในส่วนที่ 2 ก็ ดำเนินการ โดย การประชุมวางแผน PDCA เพื่อของงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ก็ได้งบประมาณมาเพื่อดำเนินการในการจัด โครงการ ในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน โดยก็จะมี 2 กิจกรรมด้วยกัน ก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการอบรมคณะครู ในเรื่องการจัดการเรียนการสอนและบูรณาการเข้ากับแผนการจัดการเรียนการสอน แล้วก็ไปศึกษาดูงาน เพื่อให้เกิด ความเข้าใจในเรื่องของการจัดการเรียนการสอน และนำความรู้มาพัฒนาการศึกษาและนักเรียนต่อไป ส่วนผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ในเรื่องของการแข่งขันทักษะ วิชาการ ในด้านของกีฬา ในด้านวิชาการ ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ และก็นักเรียนก็ประสบผลสำเร็จ ทำให้ผลสัมฤทธิ์ของการเรียนเพิ่มขึ้น เป็นการพัฒนาในระบบของการจัดการศึกษาในการเรียนการสอน อันนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการพัฒนาตามข้อตกลง ก็ได้มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้น ทั้งในด้านของคุณครู ในด้านของนักเรียน ในด้านของสถานศึกษา ก็เป็นที่น่าภูมิใจที่เกิดความสำเร็จในปีงบประมาณ 2566 ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านที่ได้มาประเมินกับผม แล้วก็ผมก็จะได้พัฒนางานในส่วนที่มีข้อบกพร่องต่อไป และพัฒนาการศึกษาต่อไปครับ ขอบคุณครับ